สวัสดีครับแฟนเพจเนชั่นสุดสัปดาห์และก็แฟนๆศุกร์เสวนา วันนี้เรากลับมาพบกันเหมือนเคยวันศุกร์ เย็นๆฉ่ำๆกันแบบนี้นะฮะแล้ววันศุกร์ที่เตรียม ที่จะเป็นวันเสาร์เพื่อจะเข้าเทศกาลวันเด็กนะฮะวันนี้เราก็มากับการเมืองที่เริ่มมีการขยับเริ่มมีความเคลื่อนไหวที่ให้เห็นเป็นภาพใหญ่มากขึ้นนะฮะเมื่อลุงตู่เปิดตัวอย่างชัดเจนสมัครเข้าเป็นสมาชิกพรรครวมไทยสร้างชาติส่วนลุงป้อมก็ใกล้ได้เวลาฤกษ์งามยามดีในการที่จะเปิดตัวนโยบายพรรค movement พรรคพลังประชารัฐสสพรรคพลังประชารัฐแล้วก็ ค่อนข้าง confirm ว่าลุงป้อมก็เป็นแคนดิเดตหนึ่งเดียวของพรรคพลังประชารัฐ ที่จะมาสู้ศึกเลือกตั้งครั้งนี้วันนี้เราเลยมากับเรื่องเทหมดหน้าตัก สองลุง ชิงนายก ชิงกันต่ออีกรอบหนึ่ง
ก็เขาเรียกอะไรเห็นฝาเห็นตัวชัดเจนแล้วนะว่าลุงไหนอยู่ตรงไหนลุงไหนอยู่กับที่ไหน
ครับ
ก็ชัดเจนว่าพลเอกประยุทธ์ก็อยู่กับพรรครวมไทยสร้างชาติแล้วก็จะเป็นแคนดิเดตนายกเพียงหนึ่งเดียว
เพียงหนึ่งเดียวเหมือนกัน
เหมือนกับพลเอกประวิตรเลยก็แคนดิเดตนายกของพลังประชารัฐหนึ่งเดียวเหมือนกัน ทีนี้เนี่ย จากที่เคยอยู่ด้วยกัน
ครับ
วันหนึ่งก็ต้องมาสู้กันแล้ว ก็เลยสงสัยว่า ประเทศไทยเนี่ย ยังห่วงหาอาทรลุงใช่ไหมลุงยังไปไหนไม่ได้ใช่ไหมถึงต้องอยู่กับลุงต่อ
ลุงยังไป ลูกๆหลาน
มีคนอื่นไหมมี
ๆมีไหม โอ้ย
ลุงหนูไหม
ลุงหนู
มีอาพิธาไหม
ยังเป็นลุงได้แล้วใช่ไหมลุงหนูลุงหนูลุงหนู
ลุงแบบ junior หน่อย
โอเคโอเค
ลุงแบบ junior
ลุงหนูอาพิธา
มีหลานอิงไหม
น้องน้องอิง
น้องหรือลูกหรือหลานดี
น้อง <laughs> ก็
คือเราอาจจะเห็น
ครับ
ว่าสองลุงเนี่ย คือลุงตู่กับลุงป้อมเนี่ยอยู่ในอำนาจมานานมันก็เลยถูกพูดถึงมาตลอดรวมถึง
ครับ ใช่ใช่
องคาพยพต่างๆเนี่ยทั้งสวทั้ง ทหารตำรวจฝ่ายปกครองอะไรต่างๆเนี่ย
ครับ
มันเป็นเครือข่ายของลุงเขา ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่า ความชัดเจนต่อไปก็คือไปต่อนั่นแหละทั้งสองลุงแต่ทีนี้ก็มีคู่ชิงเยอะใช่ไหมฮะ
คู่ชิงเยอะแล้วมาชิงกันเองอีกการชิงกันเองเนี่ย
ที่เปิดตัวออกมา
ยังมีบางคนเชื่อนะแม็กว่า ไม่ได้ชิงกันเองยังไงก็เป็นลุงตู่แต่ลุงป้อมเนี่ยอาจจะมา support ภายหลังอันนี้เป็นยังไงมุมมองแม็ก
คือมันมองได้หลายมุมเพราะว่าผมคิดว่า 8-9 ปีผ่านไปเนี่ย ผมว่าคนที่อยู่บรรดาใกล้ชิด สองลุงเนี่ยบางคนยังแกะไม่ออกเลยว่าทะเลาะกันจริงหรือว่า เล่นละคร
ยังงงๆกันอยู่
คือแต่ส่วนตัวผมมองว่า การเลือกตั้งปี 66 เนี่ย
ครับ
ผมคิดว่าคงชิงกันจริงแหละแข่งขัน
อืม
กันจริงแหละ
อืม
แต่หลังจากนั้นมันก็คุยกันได้
อืมเพราะถ้าเราสังเกตดูนะครับในหลายพื้นที่ในหลายจังหวัด ลุงสองคนเนี่ยก็ไม่ได้ยอมให้กันนะถ้ายอมให้กันจริงเราจะเห็นปรากฏการณ์ที่สมมุติเขตนี้ตัวผู้สมัครของ ลุงตู่ดีกว่าลุงป้อมลุงป้อมอาจจะไม่ส่งเช่นเดียวกันถ้าบางเขตตัวผู้สมัครลุงป้อมดีกว่าของลุงตู่ลุงตู่ก็จะไม่ส่งถ้าเป็นภาพลักษณะนี้แสดงว่าลุงทั้งสองเนี่ยยัง ใช้เกมแผนซ้อนแผนเพื่อที่จะดึงคะแนนให้อยู่ในกลุ่มลุงเองถ้าเราเห็นภาพแบบนี้หลังการจัดตัวผู้สมัครสส ก็ อนุมานได้ว่าการจัดตั้งรัฐบาลมันก็จะอยู่ในสูตรของลุงลุงอีกครั้งหนึ่งแต่ถ้าการจัดตัวผู้สมัครสสลุงทั้งสองคนส่งแข่งกันทุกเขตแสดงว่าการแย่งชิงตัวสสเนี่ยผู้ได้มาสสซึ่งเป็นสสเนี่ย ลุง ไม่ไว้หน้ากัน
ก็
พออนุมานแบบนี้ได้ไหม
ได้
อ่าฮะ
พูดได้เลยว่าได้เพราะว่าอย่างพลังประชารัฐเองเนี่ยพอไม่มีพลเอกประยุทธ์เนี่ยมันคล่องตัวขึ้น
อ่า
มันจะขยับซ้ายจะชิ่งไปขวามันได้หมดจับกับใครก็ได้ถูกไหมฮะอย่างคุณสมศักดิ์เทพสุทินวันก่อนก็ให้สัมภาษณ์บางสำนักไปว่าแบบพลังประชารัฐเป็นรัฐบาลแน่นอน
อ่าอ่า อ่า ครับ
99%
เลย
เลยไม่ขยับไปไหนแล้ว
<laughs> เลยไม่ไปกับลุงตู่
เลยไม่ขยับไปไหนแล้ว
อ๋อ
ที่
อ๋ออ๋อ
คือก่อนหน้านี้สามมิตรโดยคุณสมศักดิ์คุณสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจเนี่ยก็ถูกจับตามองมาตลอดว่า
อ่า ใช่ใช่
เฮ้ยจะเอายังไงเนี่ยจะไปไหน
ยังแทงกั๊กด้วย
นะจะเป็น Mister Last Minute อยู่ตลอดอย่างเงี้ย
อ่า
บางทีอาจจะไม่ทันการนะ
อ่า
สุดท้ายก็ แหล่งข่าวผมก็กระซิบมาว่าไม่ไปไหนอยู่ครบ
อยู่ครบ
แล้วทีนี้เนี่ย ได้เห็น movement ในพลังประชารัฐก็คือ เริ่มมีการ ดีลกันล่วงหน้าแล้ว
อ่า
ถ้าผมอยู่เนี่ย การันตีให้ผมได้ไหมว่าผมจะเติบโตก้าวหน้ามีตำแหน่งอะไรมากขึ้นเป็นรัฐมนตรี
ว่าการ คมนาคมกระทรวงเกรด A กระทรวงเกรด B นี่มีพูดแล้วเหรอ
บางคนพูดแล้ว
อ่า อ่า
อย่างพูดง่ายๆอย่างชลบุรี มีความชัดเจนขึ้นแล้วพอคุณสุชาติชมกลิ่นเนี่ยก่อนหน้านี้ก็เป็นแม่ทัพของพลังประชารัฐใน
อ่า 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 อ่า
ภาคตะวันออกตอนนี้ไปอยู่กับรวมไทยสร้างชาติ
ครับครับ
มันก็ขาดคนตอนนี้คุณสรวุฒิเนื่องจำนงก็จะมารับ
ครับ เป็นแม่ทัพ
บทบาทตรงนี้แทน
คุณสรวุฒินี่ก็เป็น คนหนึ่งที่อยู่ในกลุ่มสามมิตรด้วย
สามมิตร ใช่
ฉะนั้นถ้าชลบุรีเนี่ยสมมติถ้าคุณสรวุฒิเนื่องจำนงเนี่ยทำได้มากกว่าคุณสุชาติชมกลิ่นที่รวมไทยสร้างชาติคุณสรวุฒิก็สามารถ แต่งตัวนั่ง รัฐมนตรีว่าการได้ไหม
เขาว่ามีดีลแล้วว่าการหรือไม่ว่าการไม่รู้แต่มีดีลเป็นรัฐมนตรี
มีเดียว
รอบหน้า
ชลบุรี 10 ที่10ที่
10 เขต 10 เขต
สัก5ที่ก็ได้แล้ว
ผมไม่รู้ว่าต้องกี่ที่คราวที่แล้ว
อ่า
พี่แป๊ะสนธยาคุณปื้มบ้านใหญ่คุณปื้ม
ครับ ครับ
ผมว่าได้ที่นั่งน้อยกว่าเสี่ยเฮงนะแต่ยังได้เก้าอี้ก่อนเสี่ยเฮง
อ่า อ่า
มันไม่ได้อยู่ที่เงื่อนไขจำนวนเท่านั้น
ฉะนั้น บางจังหวัดบางกลุ่มหรือว่าบางก๊วนการเมืองเนี่ยมันจะมีดีล ก่อนที่จะเลือกตั้ง แต่บางจังหวัดบางกลุ่มบางก๊วนการเมืองมันก็จะสามารถสร้างแรงต่อรองได้หลังจากการเลือกตั้งโดยเฉพาะการเห็นตัวสสแล้วก็แล้วแต่ว่าจะดิวยังไงแต่ 2 ลุงเนี้ยสูตรในการดิวก็จะคนละแบบกันอย่างลุงป้อมนี่สูตรการดิวคนให้มาอยู่ในพรรคเพื่อที่จะทำดันพรรคไปเนี่ยสูตรดิวก็อาจจะคล้ายๆที่แม็กบอกการันตีตำแหน่งก่อน แล้วก็หลังจากนั้นค่อยว่ากันส่วนลุงตู่หลังจากนี้เราก็ต้องมาดูกันว่าวิธีการดิวตัว big name จะมีวิธีการอย่างไรสัญญาใจจะเป็นอย่างไร
เรื่องปลดเปลื้องเรื่องคดีนี่มีส่วนในการ เป็นเขาเรียกอะไรเป็นเงื่อนไขจูงใจให้คนมาอยู่ด้วยไหม
คดีลุงไหนอะลุงไหนเชี่ยวชาญเรื่องคดี
ก็ เอาไม่รู้สิ <laughs> ไม่รู้สิ
<laughs> จะมีบางลุงนะที่เชี่ยวชาญเรื่องคดีนะ
เออ เออ เออ
แต่บางคนก็อยู่กับบางลุงเนี่ยนานมากแล้วนะ คดีว่าจะช่วย
คดีลุดหน้าไปเรื่อยๆใช่เลยนะ
ก็ speed เลย
เออ
<laughs>
เออ
แต่ก็ไปจากลุงไม่ได้
ไปไม่ได้
ทำไมไปไม่ได้แม็กเพราะว่าคดีก็เห็นแล้วว่า speed ทั้งที่สัญญาใจกันแล้วว่าอาจจะมีการช่วยเหลือเกื้อหนุนเรื่องคดีแต่คดีก็เดินหน้าไปเรื่อยทำไมถึงไปไม่ได้
หลักฐานมันชัดมั้ง
ทั้ งที่ใจอยากไปไหม
ใครจะอยากอยู่เรา
<laughs> อ่า
หลักฐานมันชัดมั้ง
อ่าอ่าอ่า
มันเห็นเนื้อเห็นหนังเห็นไส้เห็นพุงหมดว่าไปทำอะไรมาบ้าง
อ่า อ่า อ๋อ
ไปเล่นแร่แปรธาตุอะไรกับ งบประมาณแผ่นดินไว้บ้าง
อ๋อทีนี้ก็อาจจะคิดว่าบางคนก็อาจจะคิดว่า ขนาดอยู่ใกล้ศูนย์รวมอำนาจแล้วเนี่ยคดียังรุดหน้าแต่ถ้าห่างจากศูนย์รวมอำนาจเมื่อไหร่เนี่ยคดีอาจจะวิ่งเร็ว
5G
<laughs> 5G
วีดเลย
คดีอาจจะวิ่งเร็วมากขึ้นฉะนั้น กลุ่มคนเหล่านี้ไม่มีทางเลือกครับแม็กไม่มีทางเลือกฉะนั้นจึงต้องอยู่กับกลุ่มผู้มีอำนาจซึ่งสามารถ control และควบคุมกลไกของอำนาจรัฐได้พอสมควรฉะนั้นคนรอบข้างทั้งสองลุงเนี่ยก็จะแตกต่างกันออกไปในแต่ละ segment นะ
แต่ การเมืองภาพเล็กในชลบุรีเนี่ยมันสะท้อนภาพใหญ่แล้วก็ความ
อ่า
เขาเรียกอะไร ความไม่ลงรอยกันของสองลุงได้ชัดเจนนะเพราะว่าที่ผมได้รับรู้มาเนี่ยคุณสรวุฒิ
อ่า ครับ
การได้ขึ้นเป็นแม่ทัพคุมชลบุรีเนี่ย
อืม
เขามีความสัมพันธ์ที่ดีกับบ้านใหญ่คุณปลื้ม
อ่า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 
ซึ่ ง movement ที่ผมได้ยินมาเนี่ยเขาอาจจะ tag team กันลุม คุณสุชาติ
ก็เป็นได้
มันแนวโน้มมันเป็นอย่างนั้น
อ่า
ข้อมูลที่ผมรับทราบมาก็คืออาจจะหลบเขตหลบเขตไหนฝั่งบ้านใหญ่มีศักยภาพ
อ่า อ่า สู้
ก็ให้บ้านใหญ่สู้ไป
อ่า
ซึ่งบ้านใหญ่เนี่ยแนวโน้มก็จะไปเพื่อไทยเยอะ
อ่าอ่า
ผมก็ถามแหล่งข่าวผมว่าทำไมบ้านใหญ่ถึงตัดสินใจไปเพื่อไทย
เพื่อไทย
เขาก็มองแล้วว่า กระแสของพรรคเนี่ยแล้วก็บวกกับการทำโพลเนี่ย
อ่า ครับ หนุน
ดัชนีชี้วัดมันมาทางนี้
ช่วยหนุนได้
อ่า
อ้าวแสดงว่าถ้าอย่างเงี้ยถ้าเล่นรุมอย่างเงี้ย คุณสรวุฒิหลบในบางเขตให้บ้านใหญ่แต่ถ้าบางเขตที่บ้านใหญ่ กับคุณสรวุฒิเนี่ย สำรวจและคะแนนเนี่ยสูสีไล่เลี่ยกันคุณสรวุฒิก็จะลงด้วยเพื่อตัดคะแนน
คือมันมีเทคนิคเยอะแยะมันไม่ได้มีสูตรสำเร็จว่า
อ่า
จะไม่ส่งคนลงเลยอาจจะส่งแต่สู้ไม่เต็มร้อยก็ได้แต่เขตหนึ่งเนี่ย
อ่า อ่าอ่าอ่า
คนในพลังประชารัฐก็โอเค
เขตหนึ่งเขตใคร
เขตคุณสุชาติเนี่ยแหละซึ่งคุณสุชาติก็ประกาศตัวจะลง
อ่า อ่า
ก็
สู้เต็มแม็ก
เขาเรียกอะไรเขาก็ยอมรับว่าสู้คุณสุชาติลำบาก
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ
ก็แต่เขตอื่นๆเนี่ย
ก็อาจจะต้อง อ่า
ฟัดกันไฟลุกแหละ
จัดเต็มนะ10เขตนะชลบุรีทีนี้พอย้อนมาดูในภาพกว้างของทั้งสองลุงเนี่ย
อืม
ลุงตู่เหมือนจะโฟกัสส่วนใหญ่เนี่ยจะอยู่ในภาคใต้แล้วก็ภาคกลาง บางส่วนส่วนโฟกัสของลุงป้อมก็อยู่ในกลุ่มของบ้านใหญ่ ของแต่ละพื้นที่อย่างเช่นสมุทรปราการบ้านใหญ่ของสามมิตรบ้านใหญ่ของโคราชคุณวิรัตรัตนเศรษฐ์บ้านใหญ่เพชรบูรณ์ของคุณสันติพร้อมพัฒน์ทีนี้กลุ่มของเหล่านี้ในพื้นที่ภาคอีสานของลุงป้อมเนี่ยมีใครคอย support คอยขับเคลื่อนให้เพื่อดึงสสมาบ้างไหมแม็ก
ก็เมื่อวานก็เปิดวันก่อนก็เปิดตัวไป20กว่าคนแต่ว่า
ตัว
แต่ก็อาจจะไม่ได้เป็นคนที่มีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักมากนัก
อ่าอ่า อ่า
ก็ต้องอาศัยบ้านใหญ่เป็นหลัก
อ่าอ่า
แต่ทีนี้เนี่ย ก็น่าสนใจอย่างในอีสานตอนเหนือเนี่ย
ครับ
อีสานตอนบนเนี่ยเราก็ยังไม่เห็นความชัดเจนอะไรเท่าไหร่ก่อนหน้านี้ก็มี
ครับ
คนนู้นคนนี้จะเป็นแม่ทัพดูนู่นนี่นั่นในพื้นที่ให้แต่ตอนนี้ก็เงียบเงียบหายไปหมดเลย
อ่า เงียบนะ
ก็เลยสงสัยว่าไปไหนเออก็เลยสงสัยว่าจะไหวไหมในบ่อใหญ่อย่างอีสานเนี่ยพลังประชารัฐ
ที่ บ่ บ่อใหญ่อย่างอีสาน เหมือนกับไม่มีใครไปแย่งจากพรรคเพื่อไทย
อืม
กลับไปแย่งบ่อเล็ก ที่มีแค่58เขตในพื้นที่ภาคใต้เนี่ยทั้งพรรคภูมิใจไทยประชาธิปัตย์รวมไทยสร้างชาติแล้วก็พรรคพลังประชารัฐโอ้ฟัดกันแหลก
อืม ที่ใต้ อืม อืม
ทีนี้พอฟัดกันแหลกขนาดนี้เนี่ยแต่ทิ้งบ่อใหญ่เนี่ยคะแนนเนี่ยมันก็จะอยู่ที่พรรคเพื่อไทยอย่างเดียวตรงนี้สองลุงแก้เกมยังไงหรือว่าปล่อยตามธรรมชาติ
ก็ ไม่เห็นแก้อะไรนะก็เห็นจะซัดกันอย่างเดียวเลยนะ
ไม่เห็นแก้นะ
<laughs> มันไม่ปัญหาคือก่อนจะไปถึง การเลือกตั้งครั้งหน้าการฟอร์มรัฐบาลการเป็นนายกไม่ว่าใครเนี่ยลุงตู่จะป้องกันแชมป์เป็นนายก
อ่า อ่า
คนเดิมอีกสมัยได้ไหมอีกครึ่งสมัยเหรอ
อุ้ย
ไม่รู้อะ
มีหลายคนบอกว่า4 ปีก็เป็นได้นะ
ไม่รู้ จะป้องกันแชมป์
อ่า
เป็นต่อได้ไหมหรือนายกคนที่30จะเป็นลุงป้อมหรือใครเนี่ย
อ่า อ่า
คือก่อนอื่นเนี่ยทั้งรวมไทยทั้งพลังประชารัฐหรือพรรคไหนก็ตามเนี่ยก็ต้อง ทำสสให้เกิน25ที่ก่อนนะ ถึงจะเสนอชื่อได้เนี่ย
ตามรัฐธรรมนูญระบุไว้นะฮะว่าแคนดิเดตที่อยู่ใน รายชื่อที่พรรคการเมืองต้องยื่นให้กับกกตเนี่ย ก่อนที่จะมาเลือกสสในที่ประชุมร่วมรัฐสภาเนี่ยต้องได้สส อย่างน้อย 25 ที่นั่งถึงจะมีโอกาสที่จะเสนอชื่อได้ ฉะนั้น ทั้งสองลุงนะฮะโจทย์ใหญ่ของทั้งสองลุงไม่ว่าจะเป็นลุงป้อมหรือลุงตู่แล้วก็รวมถึงพรรคการเมืองอื่นนะฮะที่จะต้องการที่จะเข้าสู่อำนาจรัฐ โจทย์แรกเลยคือต้องทำให้ได้สสมากกว่า 25 ที่นั่ง ซึ่งอย่างพรรคเพื่อไทยของคุณอุ๊งอิ๊งก็ไม่น่าจะมีปัญหา อย่างเช่นพรรคภูมิใจไทยของคุณอนุทินชาญวีรกุล ก็น่าจะ confirm 25 เกินแน่ อย่างก้าวไกลของคุณพิธา ซึ่งมีฐานคะแนนนิยมค่อนข้างดี ก็ไม่น่ามีปัญหา แต่มันจะมีปัญหาที่สองลุงนี่แหละ ทั้งลุงตู่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา แล้วก็ลุงป้อมพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณถึงแม้พลเอกประวิตรจะมีฐานของบ้านใหญ่ที่สามารถที่จะการันตีเก้าอี้ได้พอสมควร แต่ก็ ความสุ่มเสี่ยงในการเลือกตั้งมันก็ย่อมมีอยู่บ้าง ยิ่งพลเอกประยุทธ์ยิ่งเป็นพรรคใหม่ แล้วก็ไม่มีฐานของบ้านใหญ่ที่การันตีสสเนี่ยค่อนข้างน้อย ก็ต้องอาศัยกระแส แล้วก็ตัวผู้สมัครโดยเฉพาะในพื้นที่จังหวัดภาคใต้เนี่ย ที่จะช่วงชิงสสให้ได้เกิน 25 ที่นั่งก่อนนะเพื่อที่จะก้าว step ไปยังการโหวตนายกรัฐมนตรี ทีนี้ หลังจากนี้นะต้องตามดูความเคลื่อนไหวของทั้งสองลุงฮะว่าจะประคองอำนาจของตัวเองลุงตู่จะจัดองคาพยพเพื่อที่จะก้าวสู่อำนาจอีกครั้งหนึ่งรักษาเก้าอี้นายกรัฐมนตรีคนที่ 29 ได้หรือไม่พลเอกประวิตรจะก้าวสู่การเป็นนายกรัฐมนตรีสานฝันตัวเองสานฝันวงตระกูลเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ 30 ได้หรือไม่เดี๋ยวผมกับแม็กจะมาอัปเดตเรื่อยๆนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอลาแฟนเพจ เนชั่นสุดสัปดาห์และก็แฟนรายการศุกร์เสวนาไปก่อนครับสวัสดีครับ